ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดได้ปิดดีคว้าตัวนายทวารผู้รักษาประตูจากสโมสรในแชมเปี้ยนชิพเฝ้าเสาในซีซั่นหน้าตบรางวัลอย่างฮามครับให้กับแฟนบอลได้ชื่นใจชื่นมื่นกันเมื่อเมืองทองมอบสัญญาใหม่ให้กับวิลเลียมพ็อกและทางฝั่งของธนาสถาพรแดงศรี ลุงเนวินครับออกมาลั่นถึงเวลาเลยครับที่บุรีรัมย์ต้องปิดบัญชีเจ้าตองกวินครับออกมาเปิดเผยหลังเกมเลยครับหลังโชว์ผลงานเซฟได้ MVP ในเกมเยือนชนะราชบุรี FC มาอัปเดตข่าวสารทั้งหมดครับไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กับประจำวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมเนี่ยครับประเด็นเลขของข่าวสารของช่วงที่ 2 วันนี้ครับเราไปเริ่มต้นอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางด้านวาทีแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับล่าสุดได้มีข่าวใหม่อีกครั้งครับได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวนักเตะอย่างทางด้านนิดเอเทริสครับผู้รักษาประตูของทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้มาเฝ้าเสาให้กับพวกเขาในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยอย่างที่ทราบกันดีเลยครับว่ามีการเล่นข่าวออกมาครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับได้บรรลุข้อตกลงในการปิดดิวคว้าตัวนักเตะที่มีชื่อว่านิดเอเทริสครับมาเฝ้าเสาให้กับพวกเขาครับในโควต้าอาเซียนในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยซึ่งสำหรับนักเตะอย่างทางด้านเอทูริสนั้นครับชาวฟิลิปปินส์ครับกำลังที่จะหมดสัญญากับทางด้านสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้และการตกชั้นไปเล่นในลีกวันครับทำให้คาดการณ์กันว่าเจ้าตัวนั้นครับจะไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปและล่าสุดครับก็มีรายงานเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้าได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวประตูชาวฟิลิปปินส์ครับเข้ามาเสริมทีมได้สักพักแล้วแหละครับและก่อนหน้านี้ครับทีมเองครับก็ได้นักเตะอย่างทางด้านเจ้าจักรชลารัมโปสครับและทางฝั่งของทางด้านอาทิตย์เบิร์กเข้ามาเสริมทีมแล้วอีกด้วยเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่2ครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับได้บุกไปเอาชนะราชบุรี FC 2-1 และก็ได้ตบรางวัลให้กับแฟนบอลได้ชื่นใจกันเลยครับเมื่อเมืองทองยูไนเต็ดนั้นครับจัดการมอบสัญญาใหม่ให้กับทางฝั่งของวิลเลียมพ็อกและทางฝั่งของทางด้านสถาพรแดงศรีครับในการอยู่ช่วยทีมต่อในฤดูกาล 2024 หรือฤดูกาลหน้าเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั้นครับได้จัดการมอบสัญญาฉบับใหม่ครับให้กับทางฝั่งของทางด้านวิลเลียมพ็อกครับและทางฝั่งของทางด้านสถาพรแดงศรีครับในการอยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยสัปดาห์นั้นวิลเลียมพ็อกนั้นครับย้ายกลับมาอยู่กับเมืองทองอีกครั้งและก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับจนทำให้ทีมนั้นครับกลับมาอยู่บนหัวตารางของไทยลีกณตอนนี้ครั้งและในขณะที่ทางฝั่งของทางด้านสถาพรแดงศรีนั้นครับก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับเมืองทองแบบไร้ค่าตัวครับและก็ได้เข้ามาอุดรูรั่วในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมได้อยู่หมัดเลยเลยครับและจากผลงานดังกล่าวนั้นครับทำให้ทีมนั้นเองครับเลือกที่จะมอบสัญญาให้กับทั้งคู่อยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าอีกครั้งเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่3ครับก่อนที่จะมีศึกบิ๊กแมตช์ในช่วงประจำของวันนี้ครับไปกันที่ประธานของทางด้านบุรีรัมย์กันหน่อยครับอย่างทางด้านคุณเนวินชิดชอบออกมาเคลื่อนไหวก่อนเกมนัดสำคัญครับของศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับ matchday ที่ 28 ล่าสุดเลยครับเป็นทางฝั่งของทางด้านคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ครับได้ออกมากระตุ้นลูกทีมครับในการที่จะปิดงานคว้าแชมป์ไทยลีกโดยเกมนี้ครับหากทีมนั้นครับชนะการท่าเรือ FC จะเป็นการการันตีครับแชมป์ได้ทันทีโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านคุณเนวินก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมเช่นกันเลยครับโดยซึ่งตรงนี้ครับล่าสุดเลยครับลุงเนวินนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมเลยครับว่าวันนี้ต้องเป็นแชมป์ต้องชนะเพื่อเป็นแชมป์มากกว่าชัยชนะก็คือต้องชดใช้เยียวยาหัวใจของแฟนบอลบุรีรัมย์ที่รอเอาคืนนับตั้งแต่วินาทีแรกหลังจบเกมเยือนการท่าเรือ FC มากกว่าชัยชนะครับและแชมป์คือต้องตอบแทนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ยืนสู้เคียงข้างส่งเสียงเชียร์และสนับสนุนพวกเราให้มีความสุขวันนี้ครับต้องทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังสมองด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจมีวินัยทั้งเกมรุกและเกมรับตลอด 90 นาทีเพื่อที่จะเป็น 3 แต้มวันนี้ครับเราจะมาร่วมใจกันสู้ครับเพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและไทยลีกไปพร้อมๆกันแชมป์ไทยลีก 4 ปีติดต่อกันทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยแชมป์ไทยลีก 9 สมัยทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยไม่เคยมีใครทำได้ครับมีแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำได้ไม่เคยมีใครครับทำลายสถิติของพวกเราครับที่สร้างขึ้นได้มีแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้นครับที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่และสถิติใหม่ให้กับตัวเองและไทยลีกทั้งหมดนี้ครับที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับคือผลของการต่อสู้รวมกันของแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนทั่วประเทศและในหลายประเทศที่ติดตามให้กำลังใจและให้การสนับสนุนของทีมวันนี้ครับขอให้แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเข้ามาเชียร์มาสู้ด้วยกันในสนามครับมาช่วยกันสร้างสถิติใหม่ให้กับช้างอารีนาอย่าให้มีที่ว่างแม้แต่ที่เดียวอย่าให้คู่ต่อสู้ครับมีโอกาสที่จะเก็บแต้มออกจากสนามของเราไปแม้แต่แต้มเดียวอย่าให้เวลาแห่งการติดดาวดวงที่ 9 ให้กับพวกเราครับและการฉลองแชมป์ต้องเนิ่นนานออกไปแม้แต่วินาทีเดียวมาร่วมกันสร้างพลังครับให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ทุกคนได้เห็นเลยครับว่าพวกเราเหมาะสมครับที่จะเป็นแชมป์9สมัยทีมแรกของประเทศไทยครับมาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ครับมาอยู่ร่วมกันในวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในสนามช้างอารีนามาสู้ด้วยกันมาเป็นแชมป์ด้วยกันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกูจะเป็นแชมป์เลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับเราย้ำกันอีกครั้งครับทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลไทยลีกครับ 2023 matchday ที่ 28 ครับบุรีรัมย์นั้นครับเตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ FC ในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมนี้ครับในเวลา 18 นาฬิกาตรงณสนามช้างอารีนาในช่วงเย็นของวันนี้เลยครับประเด็นข่าวสารที่ 4 ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าตองกวินกันหน่อยครับนายทวารของทางด้านเมืองทองออกมากล่าวเลยครับหลังลงเฝ้าเสาครับช่วยทีมต้นสกัดบุกเฉือนชนะราชบุรี 2-1ครับในศึกบอลลีโวไทยลีกครับนาที 28 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับณสนามของทางด้านดราก้อนโซลาปาร์คสเตเดียมเนี่ยครับ โดยซึ่งทั้งนี้ครับเกมนี้ครับทีมเยือนของทางด้านเมืองทองนั้นครับได้2ประตูจากทางฝั่งของวิลเลียมพ็อกนาทีที่57เป็นจุดโทษและนาทีที่59ครับเป็นทางฝั่งของปรเมศอาจวิไลส่วนทีมเยือนนั้นครับราชันมังกรครับได้ประตูตีไข่แตกจากทางด้านกรวิทย์ทาสาครับทำให้เมืองทองนั้นครับเก็บเพิ่มเป็น46คะแนนจาก28เกมครับรั้งอันดับที่5ของตารางต่อไปโดยตามหลัง BG ปทุมครับทีมอันดับที่4อยู่2แต้มเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวกับทางด้านเจ้าตองครับที่คว้า MVP เกมนี้ไปครอบครองครับก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าเกมวันนี้ครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่ทุกคนในทีมเมืองทองครับช่วยกันเต็มที่ครับไม่ว่าใครที่ลงไปก่อนหรือคนที่เปลี่ยนลงมาครับทุกคนก็ทำงานกันอย่างหนักการมาเยือนราชบุรีครับไม่ใช่งานที่ยากเลยครับพวกเขานั้นครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับและการได้3แต้มจากเกมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมของเรามากส่วนฟอร์มการเล่นของตัวเองครับก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็อยากให้ดีขึ้นกว่านี้อีกในทุกๆด้านส่วนการที่เรามีลุ้นอันดับที่4ครับก็ต้องมองเกมต่อเกมพยายามที่จะเก็บ3แต้มให้ได้ทุกเกมที่เหลืออีก2แมตช์ส่วนเกมหน้าครับเราต้องไปเล่นสนามกลางครับที่ไม่ใช่สนามเหย้าก็มีความแตกต่างกันอยู่ครับถึงแม้จะเป็นสนามที่แตกต่างครับสุดท้ายและนักฟุตบอลก็ต้องเล่นให้เต็มที่เกมกับเราครับหรือเกมรับของเราครับพยายามที่จะเล่นใกล้ๆกันครับอย่างกรณีครับเราก็เห็นความผิดพลาดก็กลับไปแก้ไขครับเพื่อทีมดียิ่งขึ้นทีมอยู่อันดับที่5ของผมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับเมืองทองมานานครับผมไม่พอใจกับอันดับที่ทีมไม่ได้เป็นแชมป์ในใจผมลึกๆครับเมืองทองต้องอยู่อันดับที่1หรืออันดับที่สูงกว่านี้ครับก็เพราะพวกเรานั้นครับพยายามกันเต็มที่เลยแหละครับและซึ่งสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ครับวันนี้มากันเต็มอัศจรรย์ฝั่งทีมเยือนเลยครับรวมถึงแฟนบอลครับที่เข้ามาชมทางหน้าจอก็อยากให้เข้ามาช่วยเชียร์พวกเราครับในเกมที่เหลือของซีซั่นนี้ให้ได้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ